นัดมาเลยดีกว่า
แค่นั้นแหละ
ครับนัดได้อะครับผมต้องเรียกเฉพาะตอนที่คุณพร้อมเหรอครับ
เอ้ย ผมก็ไม่ได้พร้อมนะ
เดี๋ยวไม่ได้พร้อมเลย
เดี๋ยวนะครับ
ก็ไปมันก็เจอกูแค่นั้นแหละ
เจอกันตอนไหนก็ได้ตอนนั้นเลยครับคือผม
เออก็นั่นแหละมึงเสนอกูสนองแค่นั้นนะจบ
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
นั่นแหละคือหายไปสักอุ้มอุ้มอุ้มไปทั้งหมดกี่คนนะเฮียโดนปะ
โดนครับโดน
ผมไม่โดนคนเดียวในนั้น
ลูกกูช่วยได้สัตว์
ตาย
ใช่เหรอ
เออ
ผมไม่ได้ช่วยแม่งแม่งประชนตรงไอ้นี่เลยปั๊มแลน
เอาง่ายๆจากที่ผมดูด้วยตาเปล่าคนมันพอๆกับเราที่อยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยกำลังวิ่งตาม
ไม่แล้ว
ไปเลย
แล้วแล้ว
แม่งมากัน
แล้วนี่เว้ย
เหี้ย
พี่อยู่กันตั้งแต่บ่ายสองอะถามปิ้งดิไม่มีอะไร กูขึ้นโปรเท่านั้นแหละ
มาเลยใช่ไหม
เขาเรียกเข้าสภาแล้วพี่
อ่ะไปไปไป
ยืนข้างๆกันมันยังไม่ตีเลย
อ่ะพี่จิม
ว่าไงว่าไง
ไอ้ผมเปิดกระซิบนะ พี่คิดเอาง่ายๆนะเว้ย ผมพวกผมอะไปเล่น ยู เอส ดี กันอย่างนานอะแล้วพี่คิดดูปกติอะมันไม่มาไวนะเว้ย พี่ดูเอาวันเนี้ย ปกติมันไม่มาไว
พี่ขึ้นโปรสิบนาทีพึบโดน
อ่ะใช่อ่ะเอาเป็นว่าแกก็รู้แค่นั้นแหละ
ขอหมื่น
เฮียนี่มึงไปล่อกันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองมาเป็นภาระกูกูไม่เหลือเลยสักบาทเนี่ย
จะผมเป็นลุงให้ไหมแม่นะ
แล้วกูอยู่สภามา
รบกวนขยับมาทางซ้ายกับขวาครับแบ่งฝั่ง
ว้ายทำไมตอนนี้เขามาเยอะจังเนี่ยคือไม่เห็นมีเลย
ใจเย็น
เบาน้องเบาเบาเบา
เอาชาใจเย็นเอาชา
ก็ก็กลัว
มาเดี๋ยวพี่
ไอไอเพื่อนเราอ่ะบุญมีอ่ะออกมาแล้วนะเหลือแต่ไอบอสบอสโดนอุ้มอยู่
โอเคพี่
เหลือประมาณสองนาทีอ่ะ
ผมเหลือสองนาทีเมื่อกี้เฮีย
ใช่เหรอของที่หายเหรอ
ใช่ประมาณ
นี่ไม่ไม่รู้ตัวเลยเนี่ยโดนเนี่ยโดนแบบไม่รู้ตัวเลย
โดนแบบรอบอะรอบอะรอบอะไรไม่รู้อะ
เข้าเรื่องเลยครับเข้าเรื่องเลยครับ
เหมียนแหม
ไม่ก็คือไม่คุยกันหน่อยเหรอจะไปจะมาอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนคุยเลย
ฮัลโหลครับ เมื่อวานนี้ไปไหนอะครับ ที่คุยกันไว้อะไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลยอะครับ
เมื่อวานคุยว่าอะไรครับ
อ้าวคุณจำไม่ได้เหรอครับ
อ้าวคุณชวนผมเนี่ยแล้วผมบอกว่าอะไรผมบอกประเทศมันจะรีหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ถูก
แล้วคุณบอกว่าอะไร คุณบอกว่าอยากไฟถูกป่ะ
ฮะผมบอกคุณตอนไหนครับไม่แต่คุณ
อ้าวคุณบอกว่าไง คุณบอกว่าไง
ใจเย็นนะคะ
ใจเย็นใจเย็นค่อยคุยกัน
ครับว่าไง
ก็คุณบอกว่าไง คุณบอกว่า
คุณชวนผม
จะจะเล่นจะจะจะเล่นจะเล่นรถบัสอีกนานป่ะ ถูกป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ผมถามคุณไง
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมลงให้ แล้วประเทศมันรี ผมก็มารอไงแล้ว
อ้าวก็ไม่มารีไงครับ ผมก็ได้เข้ามาไงครับ
ไอ้
แล้วไม่เข้ามาต่อ
ผิดอะไรครับ
เบาหน่อยต๊อด
ผมผิดอะไรครับ ผมถามหน่อย
ปากโคตรตอแหละ
ใจเย็นค่อยๆคุยกัน
เอ้ยหลุยอ่ะ
ยังไงก็มาคุยกันในสภา
ไม่คนอื่นเงียบดิคนอื่นอ่ะยังเรา
แล้วแล้วอย่างนี้มันได้ด้วยเหรอครับ
พูดคนเดียว
ไม่เข้ามาต่ออะ
ไม่ได้ตรงไหนครับ ก็ผมบอกแล้วว่าผมถามเพื่อนก่อนไม่ใช่เหรอครับ
คุณก็ไม่มีสารอะไรมาตอบมาบอกผมเลยนะ
ก็
ไม่เราไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ไม่เข้ามาไม่ไม่ไม่เข้ามาตอบอ่ะแล้วให้ผมรอเพื่ออะไรอ่ะ
แล้วทำไมวันแรกถึงถึงถึงบอกอะครับว่าจะขอไปพักแล้วทำไมเมื่อวานไม่บอกอ่ะวันแรกวันแรกยังบอกได้เลย
ก็ประเทศมารีครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามา
ก็ไล่บัมกันยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมันก็ต้องเข้ามาต่อหรือเปล่า
มันจบแล้วไม่ใช่เหรอครับ ก่อนบัมอะประเทศลีมันตัดจบ story ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับคือคุณบอกว่าเข้าเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเล่นแบบลงรถไม่ใช่หรอ
ผมบอกตอนไหนครับ
เอ้า
คุณบอกว่าหลังรีอาจจะกลับเข้ามา
ก็คุณบอกว่าหลังรีอะ
ผมไม่ได้บอกนะครับว่าหลังรีผมจะกลับเข้ามา อันนี้คุณฟังผิดหรือเปล่าครับ ผมบอกว่าถ้าเล่นกันไปมันอุ้มไม่ได้อยู่แล้ว คุณบอกว่าคุณอยากอุ้ม คุณบอกผมว่าอะไร คุณอยากอุ้มไปเล่นนอกเมืองได้ไหมตำรวจมันเยอะ
อ่ะ
ผมบอกคุณว่าอะไรว่า ถ้าเล่นตอนนี้อุ้มไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยว
คุณไม่ได้พูดคำนี้คุณไม่ได้พูดคำนี้เลย คุณไม่ได้พูดคำนี้ คุณแค่บอกว่า อ่าจะเล่นรถบัสอีกนานไหมถูกปะ
ไม่อันนั้นที่ผมพูดกับคุณตอนไหนครับ ตอนที่อยู่ข้าง
อ้าวก็โทรไปไงครับ
เปล่าครับ
เฮ้ยอีกครึ่งชั่วโมงนะจับเวลานะบอสนะ
มันพอ แล้วพอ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 แล้วคือผมเรียกคุณมาเนี่ย
งั้น ตอนปล่อยมันปล่อยมัน
ผมเรียกคุณมาเนี่ยเพราะว่าจะให้คุณคุยกันผมไม่ได้ให้คุณมาเถียงกันนะครับ
ไม่ได้ยิน เลยตอนนี้
ให้มันลงตัวดีกว่านะ ผมไม่อยากเอาเรื่องเมื่อวานมาทำให้วันนี้ผมปวดหัว
เอางี้ดีกว่า
นัดมาเลยดีกว่า
แค่นั้นแหละ
ครับนัดได้อะครับ ผมต้องรอเล่นกันเฉพาะตอนที่คุณพร้อมเหรอครับ
เอ้ย ผมก็ไม่ได้พร้อมนะ
เดี๋ยว
ไม่ได้พร้อมเลย
เดี๋ยวนะครับ
ก็ไปมันก็เจอกูแค่นั้นแหละ
เออเจอกันตอนไหนก็ได้ตอนนั้นไหมครับ คือผม
เออก็นั่นแหละมึงเสนอกูสนองแค่นั้นนะจบ
พูดสแอกเลย
รอแล้ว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 
อันนี้มือไม่มีสักคน
แม็กเอ็กสองเอาเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
โทษนะครับโทษนะครับ
ฮัลโหลครับ คนใส่แว่นนี่ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่คนอื่นเงียบๆดิไอ้หลงมึงอะตัวแหลมดิ
อ้าวด่าพี่กูไหม
ไม่ไม่ไม่พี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 ่ลงนี่ลงนี่ลงโถแก๊ปผมพี่
อ๋อโอเคด้วยดิ
พี่เกียร์ใจเย็นพี่
ขอโทษครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่หลงไม่ใช่ครับ
ตกใจดิยี่พี่กูพูดด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยเราเรียกมาคุยเพราะว่าให้มันคุยให้มันลงตัวไม่ต้องเถียงแล้วครับ ว่า
ก็
วันเนี้ย
ผมแค่อยากได้แบบว่าแบบ ประมาณว่าหลังประเทศลีนี่เขาจะไม่เข้าเลยก็ได้เหรอครับ แล้วเราแบบสมมติว่าอีกสิบห้าทีผมเพิ่งตีไป
เขาล่าอยู่ใช่ปะ
เสร็จแล้วเหลืออีกสิบห้านาทีอะครับมันยังไม่ถึงสามสิบ
ไปเลยไปเลย
นาทีไม่ใช่เหรอ
แบ่งคนไปเลย
คือพวกคุณคุยกันโดยที่ไม่ผ่านกลางตั้งแต่แรกนะครับผมผม จึงไม่ถามว่าพวกคุณคุยกันว่าไง เพราะผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้ใครพูดจริงพูดไม่จริง ที่ผมเรียกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกคุณคุยกันจุดฟังจุดประสงค์ดีๆนะผมต้องการให้พวกคุณคุยกันถึงวิธีการของพวกคุณต่อจากนี้ครับ ผมไม่เอาเรื่องเมื่อวานแล้วนะขอพอแล้วเรื่องเมื่อวานพอแล้ว
เขาอุ้มกันอยู่เหรอตอนนี้
ผมเนี่ย
แล้วอาการต่อจากนี้เอาไงครับ
เออใจเย็น
อยากได้แบบไหนสดจีมานี่จ๋ายังไงบอกผมได้เลย
ไม่อยากได้แบบไหนคือยังไงครับ คือว่า
อยากเล่นแบบไหนอะ
อยากเล่นแบบปลด limit นะครับ
ไม่
ก็ปลด limit ไปดิครับ
คืออย่างนี้นะครับ คือคุณอะไรพร้อมไม่พร้อมอะไรผมเข้ามาตั้งแต่เช้าผมไม่เห็นคุณสักคน ผมพร้อมตั้งแต่เช้าผมมาคนเดียวด้วย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ผมก็อยู่
แก๊งผมแทบจะอยู่กันยี่สิบสี่
ผมก็พูดอยู่ไงครับ
ไม่แล้วคุณมาเมื่อกี้คุณบอกอะไรจะจะเล่นแต่ตอนพร้อมอย่างเดียวเลยเหรอครับ เมื่อกี้คุณเป็นคนเป็นคน
เมื่อวานผมก็เข้ามาตอนหัวค่ำผมก็ไม่เจอพวกคุณนะ
เฮ้ย
หาหรือเปล่า
เฮ้ย
หาหรือเปล่า
คุณได้หาหรือเปล่า
ผมอยู่ยันเช้านะ
คุณอยู่แต่บนเขาหรือเปล่า
ที่ที่หาได้ครับ
คือพวกไม่ไม่คือพวกผมมาอยู่ฟังนะพวกผมอยู่ในประเทศ
มันไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ อะไรครับ ที่ต้องที่เรียกว่าที่ต้องจะคุยนะครับ
เอางี้ปลด limit เอา
คุยอยู่ไม่ใช่เหรอ
ปลด limit คืออะไรครับ
ต้องการว่าเวลารีประเทศให้เขาเข้ามาต่อได้ไหมอ่ะไม่ใช่ว่าหายหมดเลยอะครับ
ผมไม่พร้อมผมก็ไม่เล่น ผมผิดอะไรครับ
ตีเป็นหมา
แล้วคนอื่นอ่ะ
คนอื่นอ่ะแบบแบบพอประเทศนี้ปุ๊บหายหมดเลยแบบนี้ก็ไม่เอาอ่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าหายอ่ะคุณหาเจอหรือเปล่า
เอามันจะไม่รู้ได้ไง
คุณจะไม่เจอเนี่ยไม่เจอดิครับว่าคุณไม่เข้ามา
ก็คือหาไม่เจอก็ฟ้องเหรอครับ
สภาพหัวหน้าแก๊งยังพูดมึน
ผม งงเลย
อ่าผมขอถามหน่อยนะครับสภาครับ ไอ้เมื่อวานที่สภาบอกว่ามันอยู่ที่พวกผมว่าผมจะเล่นหรือไม่เล่นอย่างเงี้ยตอนที่ตอนที่สภาบอกว่าเรียกพวกเขาแล้วเขาไม่มา แล้วต่อไปเนี้ยก็คืออยู่ที่ผมจะตีเขาหรือเปล่า แต่เขาไม่มีสิทธิ์ตีพวกผมไม่ใช่เหรอครับ แต่แต่อันเนี้ยคือเขามาเล่นทีเผื่อพวกผมแล้วก็อุ้มไปเอ๋อไปคนหนึงแล้วนะครับ
จริงครับ
เฮ้ยเสียงใครเป็นไรอ่ะ
หลงพอที่หลง
ที่ที่ที่จะมาคุยก็คือจะมาคุยเรื่องเนี้ยครับ
พอดิ
ผมว่าคนคุยไปข้างหน้าครับ คนไม่ได้เกี่ยวไปข้างหลังดีกว่าครับผมกวนหน่อยนะคนจะคุยอยู่ข้างหน้าครับ
ครับ แล้วก็เปิด shouting ด้วย
ถ้าผมถามหน่อยได้ไหมครับ ถ้า
ครับผม
ถ้าแบบว่า ผมเพิ่งตีคุณไปก่อนประเทศจะรีอย่างเงี้ย สักสิบห้าทีอ่ะประเทศมันจะรีอย่างเงี้ย แล้วคุณคุณสลบอยู่อ่ะแล้วคุณสลบอย่างเงี้ย แล้วผมผมลากอยู่ หรือว่าประเทศมันจะดับอย่างเงี้ย คุณก็ตมไม่ต้องเข้ามาเลยก็ได้ใช่ไหมครับ
หมายถึงว่ากรณีโดนลากอยู่เหรอครับ ผมก็เลยว่าลองถามสภาดิครับว่าต้องทำยังไง
ทั้งทั้งโดนลากทั้งตายอะครับ สมมติตายอยู่สิบห้าทีเนี่ยประเทศมันจะรีอย่างเงี้ยอีกสิบนาทีอย่างเงี้ยครับ ถ้าอีกสิบนาทีมันมี story ได้อยู่ปะ
ประเทศรีเขาตัดจบปะครับ ประเทศมันรีตามเวลาครับ ถ้ามันรีแล้วก็ตัด story จบปะครับเพราะผมเข้าใจอย่างเงี้ย ผมก็เลยถ้าผมไม่พร้อมผมก็ไม่เข้ามาเล่นนะครับ แต่ผมมีสองสามคนให้ผมเข้ามาแล้วก็โดนอุ้ม
แล้วสมมติว่าคุณตายอยู่อย่างเงี้ยอีกห้าอีกสิบนาทีเนี่ยคุณสิบเอ็ดนาทีเนี่ยคุณตายอยู่อะแล้วผมยืนอยู่อย่างเงี้ย แล้วประเทศมารีคุณไม่ต้องเข้ามาก็ได้ใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าถ้ามันตาย ถ้าผมตายอยู่ผมก็เข้ามาดิก็มันมียังไงมันก็มีโปรเจกต์สี่สามสามนาทีหรือเปล่าครับ ที่มันห้ามเล่นหลังประเทศ
คุณก็รู้นี่
อ้าวแล้วยังไงครับเมื่อวานผมตายเหรอ
คุณไม่ได้ตายครับแต่คุณทำทุเรศอ่ะเข้าใจปะ
ทุเรศยังไงครับ
ก็คือก่อนประเทศรีอีกสิบกว่านาที คุณบอกกับผมว่าไงอ่ะ แล้วคุณก็หายไปเลย
ผมบอกคุณว่าอะไรผมบอกคุณว่าอะไร
คุณอยากได้แบบไหนคุณบอกว่าคุณอยากลงมาไฟท์
เลิก
ไม่ถ้า
เอาเอาที่ว่าเราต้องทำได้ดีกว่าครับผมว่า
ไม่ครับงั้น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 ผมพวกผมก็เลือกที่จะไปบวกคุณตั้งแต่ตอนนั้นเลยดีกว่าไหมคุณจะได้นอนตายแล้วคุณจะได้เข้ามาต่อถ้างั้นน่ะ แล้วจะพูดแบบนั้นเพื่อ
ผมพูดว่าอะไรครับ ผมบอกคุณเหรอว่า
ไม่คุณเป็นคนบอกเอง
หลังประเทศเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับผมพูดอย่างนี้เหรอครับก็ไม่นะ
ไม่คือคุณบอกว่ามันมันลากไม่ได้ คือถ้าอย่างน้อยผมลากไม่ได้แต่คุณผมทำให้คุณตายได้คุณต้องเข้ามาต่อถูกปะ คือ
อืม
คือคุณจะจงใจจะไปตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนี่ถ้าถ้าคุณพูดอย่างเงี้ย
คุณพูดเอาแต่ได้นี่หว่า
ผมพูดอะไรอ่ะคุณพูดอยู่คนเดียวเลยนะผมจะได้พูดอะไรเลย
โอ้โห
คุณพูดอยู่คนเดียวหรือเปล่า
อย่างนั้นพวกผมก็เล่นกับคุณตั้งแต่ต้นนี่ครับ
อ้าวคุณก็เล่นดิครับผมไปห้ามคุณหรือเปล่า
แล้วผมจะจะจะถอยจะจะปล่อยพวกคุณไปทำไมอ่ะ
ฮะคุณปล่อยพวกผมเหรอครับ
ก็ตอนข้ามสอนอพวกคุณก็ขับรถไปทางอู่พวกผมก็ตามไปนะผมก็ไม่ได้ไปต่อนี่เพราะคุณบอกว่า มันตีไปมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ มันก็ลากไม่ได้นะคุณคนพูดนี่
ก็ใช่ครับชวนผมไปเล่นนอกเมืองไงแล้วผมบอกว่ามันลากมันก็ไม่ได้อะไรแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะไปเล่นด้วย แล้วผมก็วางสายไปหรือเปล่าครับ
อันอย่างนี้ดีกว่าต่ออย่างนี้เอาไงครับ
ก็เอาก็ตัดยังไงครับถ้าคุณจะยังไงครับตอนนี้ ผมก็จะครับ ผมมีคนผมก็เข้ามาครับ ผมไม่มีคนคนผมไปนอนทำงาน ผมก็ ผมก็ออกครับแค่นั้นเองแต่ถ้าผมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าผมก็ไม่เข้ามาให้โดนกระทืบแล้วก็โดนอุ้มไหมครับ หรือผมต้องเข้ามาหรือจะดูดี
เอางี้ เอางี้ไหมครับ
ครับผม
ก็ตามนั้นเลยก็ได้ครับ ก็ถ้าตายอยู่ หรือว่าให้ผมไม่เห็นในเมืองสามสิบนาที ถ้าคุณก็ตอมอได้
ครับผม
โอเคไหม
ใช่ไหมครับ ก็คือคุณไม่เจอผม
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วถ้าไม่สามสิบนาทีอย่างเงี้ยถ้าผมตีคุณตายไปแล้วคุณเข้าอยู่อยู่ในโรงพยาบาลคุณก็ดินในโรงพยาบาลเลยอย่างนั้นเหรอ
อืม
ก็ไม่ต้องหาที่แอบเหรอครับ
ผมก็วิ่งออกมาแอบนะครับ
ไม่ไม่อย่างนั้นมันไม่น่าเกลียดเหรอครับแล้วคนเมื่อกี้ใครที่พูดอ่ะไม่ต้องทำไมต้องสามสิบนาทีอ่ะ
ไม่ค่ะปกติถ้าพ้นสายตาแล้วมันสามารถที่จะออกได้เลยป่ะคะ
แล้วแล้วแล้วรู้ได้ยังไงครับว่าผมไม่ได้ตามอ่ะ
อย่างนี้ผมแอบหลังเสาผมก็สามารถที่ได้เลยดิเพราะว่าสายตาแล้ว
แล้วถ้าไม่รอ
ตามเดิมตามกฎเดิมมันมันพ้นสายตาแล้วมันสามารถทำได้ไหมคะสภาสภาอยู่ไหมคะ
โรงพยาบาลมันทำไม่ได้นะ
ไม่ไม่ค่ะหมายถึงออกมาจากโรงพยาบาลแล้วแบบว่าถ้าสมมติหนีจนพ้นสายตาค่ะอะไรมันสามารถแบบเราต้องรอเวลาไหมคะว่าอันนี้ถามให้
ต้องรอครับ
แบบ
มีมีคนทำเหรอคะฝั่ง
ไม่ไม่ไม่ค่ะ อันนี้ถาม
มีคนทำเหรอ
มีคน
พ้นสายตาก็ต้องสักพักหนึ่งอะครับ
สักพักจน
ใช่
ไม่ไม่ได้กำหนด
พ้นสายตาในที่เนี้ยค่ะ ถ้าเรารู้ว่าศัตรู
อย่างนี้ผมวิ่งไปแอบสองสองเสาผมก็ดิได้แล้วดิ
น่าจะประมาณประมาณห้าทีมั้งครับ ที่ที่ถ้าจำไม่ผิด
อันนี้พวกผมก็ปีนตึกไม่ได้ปีนตึกกันอยู่นานอยู่นะครับกว่ามันจะออก อย่างเมื่อวานอะ
แล้วเรื่องรถเอาไงครับ ก็คุณเป็นคนชนพวกผมก่อนนะไฟแรกพวกผมตาย
อยากผมจะพูดครับอ่ะผมพูดครับ รอบไฟแรกอ่ะพวกผมไม่ได้ตั้งใจจะชน เพื่อให้รถอะกระเด็นไปโดนคุณ
ไม่ไม่ไม่
พูดไปมันก็เท่านั้นแหละครับ
ไม่
เอาว่าผมขอโทษเรื่องไฟแรก
ก็ ก็คุณรับข้อเสนอแล้ว คุณโดนอย่างนั้นคือคุณรับข้อเสนอแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวดีฟังผมก่อนดีครับ
เอา
อย่างไฟแรกอะผมไม่ตั้งใจที่จะชนจนที่แบบว่า ขณะที่คนยังยืนไฟกันอยู่ คุณก็ยังเอารถไล่ชนอย่างเงี้ยผมไม่ทำถึงขนาดนั้นไง
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
อันนี้ฟังผมดิผมขอโทษเรื่องไฟแรกที่ผมชนแล้วมันแบบ มีรถกระเด็นไปโดนจนแบบมีคนตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ชน หลังจากนั้นเวลาที่ลงมาไฟกันแล้ว ผมก็ไม่ได้ขับรถไล่ชนนะครับ
ไม่ผมว่าคุณเข้าใจผิดนะ ว่าชนรถกระเด็นมาโดนคนอ่ะชื่อจริงๆคุณชนคนนะครับไฟแรกอ่ะ
ชนผมตายครับ
ชนผมเนี่ยกระเด็นกระเด็นแล้วก็ชนน้องผมกระเด็นลงน้ำตายประมาณสี่ห้าคนอ่ะ
ตายแล้วอาวุธผมก็หายเลย
คือผมว่าคุณเข้าใจผิดนะไอ้เรื่องชนถ้าชนรถอะผมเข้าใจครับ แต่ว่ามันมันแบบหมดเลยอะอันนั้นอะคือชนไปแล้วก็ถอยกลับมาซ้ำ
ถอยกลับมาชนเออ
แล้วผู้หญิงก็เหยียบผมซ้ำด้วย
แล้วตอนแรกอะผมก็ไม่ได้อยากจะให้มันบัฟอะไรกันขนาดนี้ เพราะว่าผมก็ตอนก็บอก
คือ แบบที่ผมบอกอะตอนนี้ครับ
เดี๋ยว ผมก่อนได้ไหม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นอะครับ
อ่าตอนตอนตีก็บอกผมว่าบอกน้องในแก๊งว่ามันอย่าไปบัฟเยอะเพราะว่าแก๊งเขาผู้หญิงเยอะอะไรเงี้ยแต่คุณก็เปิดมาแบบปากฉลามพลาสติกอะไร
ไม่รู้นะผมโดนบัฟก่อน
ครับว่าไง
คือคือตอนแรกผมผมย้ำกันเลยนะแบบอย่าให้แบบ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 เยอะเกินอะไรเงี้ยแต่คุณก็แบบเลือกที่จะบัฟพวกผมก่อนอะ
เอ้ยมีมีโทรศัพท์สองเครื่องวะ
ทีนี้ผมอันนี้ ผมจะบอกเลยว่าตอนเนี้ยผมจะให้พวกคุณคุยกันถึงเรื่องไอ้นี่คุณก็ยังวนไปเรื่องเดิมเรื่องเดิมคือคุณขอโทษขอโพยอ่ะมันก็เป็นส่วนที่ดีครับ แต่ว่าต่อจากเนี้ยคุณต้องตกลงกันแล้วว่าคุณจะเล่นยังไงอ่าถ้าเกิดสมมุติคุณบอกว่าคุณจะยัดกันเลย คุณจะเล่นแบบไม่เอาหาอะไรแล้วไม่เอาส้นตีนอะไรแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมติจะไปพักก็หนีให้พ้นสามสิบนาทีไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น รอบตัวเราก็ไปพักอะไรอย่างนี้ คุณตกลงถ้าเกิดว่าคุณตกลงตามนี้ คุณก็เล่นกันต่อได้เลยครับ แค่นั้นเอง
โอเคไหมครับ
ต้องมาเถียงกันดีกว่า
ได้ครับก็คือถ้าผมจะพัก ถ้าผมรอบๆตัวผมไม่มีไม่มีคนไล่แล้วสามสิบนาทีก็คือไปพักได้ถูกไหมครับ
ได้ครับใช่ครับถูก
ประมาณ
คือเขาไม่เจอคุณอะเขาไม่เจอคุณครึ่งชั่วโมงจบเลยกินเลย
อืมถ้าถ้าผมโดนไล่แล้วผมหนีได้ครึ่งชั่วโมงพวกผมก็หนีได้เลยถูกไหมครับอ่ะประมาณนี้จะได้เข้าใจตรงกัน
ถูกครับมันคือพ้นสายตาครับ
ได้ครับ
ถูกแล้วครับ
ก็ตามนี้ครับ
อันนี้
ผมยอมรับข้อนี้
คืออันนี้ผมก็ต้องบอกไปก่อนนะว่าไอการโอเค ถ้าเกิดว่าคุณจะหลบหนีหรือว่าเล่นอะไรของมันก็เป็นแล้วแต่คนน่ะมันแล้วแต่คนจริงๆ คือถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เต็มที่เลยครับ แต่ว่าเราก็คือข้อแนะนำคือมันจะยืดเวลาของพวกคุณไป ไม่จบไม่สิ้น อันนี้คือข้อแนะนำนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีข้อเสนออะไรใหม่ๆเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้วกัน ตอนนี้เอาตามนี้ก่อนแล้วกัน
ผมขอ
โอเคไหมครับ
ขอพูดอีกเรื่องได้ไหมครับ
เชิญครับ
อ่ะขอเรื่องเรื่องรถนะครับ มันมันผ่านไปแล้วอะครับ แล้วผมก็โดนบัมแล้วเหมือนกันอะแล้วต่อจากนี้จะเอาไงครับ จะบัฟกันจะจะบัฟกันแบบว่าไฟกันอยู่ก็ยังบัฟอยู่ไหมครับ หรือว่าถ้าเราลงไฟแล้วจะไม่บัฟแล้วครับ
พี่ก็ต้องลงรถให้หมดอ่ะยังมีคนอยู่บนรถอยู่นี่
คือคือถ้าตามปกติอะครับ
สุดท้ายมันก็ต้องชนรถบัมอยู่ดีไหมครับ
ไม่ขอ ขอขอขอพูดหน่อยครับ
ก่อนเวลาเจอกันอ่ะ
อ่าใช่ครับมันบัมอยู่แล้วครับ
ข้างรถไม่ใช่ที่ยืนครับ
คือคือตามที่เล่นครับง่ายๆคือเอาง่ายๆข้างรถไม่ใช่ที่ยืนครับ เวลาบัมบัม
ใช่ระวังกันระวัง
คน บัมรถที่
มัน control ไม่ได้ครับ
บัมรถที่คนอยู่
เห็นเขาบอกมีกฎนี้มานานแล้วด้วย ตอนแรกผมมาใหม่ ผมก็ไม่รู้ ตอนแรกอะ
คือกฎบัมรถที่คนไม่อยู่อะอันนั้นเป็นของตำรวจที่เข้าเลเบลครับ แต่ถ้าเป็นของประชาชนหรือแก๊งเนี่ย ต้องบัมรถที่คนอยู่เท่านั้นครับ get ไหม
get ครับ
อ่า
get แล้วจำด้วยนะครับ
ส่วนส่วนใหญ่ที่ผมเจออะตำรวจเขาจะ bump เลเบลครับ bump รถที่ไม่มีคนอยู่ แต่ว่าเวลาพวกผมเล่นกันอะก็คือ bump รถที่มีคนอยู่ส่วนใหญ่นะ
ต้องต้องบอกว่ามันวิธีเล่นมากครับกับไอ้เรื่องชนรถอะมันผมว่ามันชนได้หมดครับ แต่แค่ระวังกันหน่อยเพราะ
ใช่ระวังกันนิดนึงอะทุกคน
ใช่มันมันคุมไม่ไม่ใครตั้งใจชนกันตาย
มันอยู่ที่การขอโทษขอโพยกันมากกว่าครับเพราะถ้าเกิดว่าสมมติ
ครับ ใช่ ใช่ครับมันไม่ใครตั้งใจชนตายหรอก
อ่าคุณ อ่าสมมติต๊อตติใช่ไหมสมมติต๊อตติเห็นรถอยู่ไกลๆคุณจะชาร์จเข้าไป คุณจะรู้ได้ไงว่าไม่มีใครอยู่ในรถอ่ะใครจะไปเบรกทัน อันนี้คือก็แค่ขอโทษขอโพยกันไป
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าจะเอาแฟร์เลยนะก็เรารู้อยู่เต็มอกแหละว่าเราชนไปกระเด็นโดนเขาตายหรืออะไรก็ตามแต่เรารู้อยู่เต็มอก เพราะฉะนั้นอ่ะก็คุยกันดีกว่าครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆก็
กูจะบอกให้นะ
เนาะ
ครับ
กูจะบอกให้นะ
เข้าใจทั้งคู่
ฝั่งมันน่ะ
จะได้ไม่ต้องมีปัญหา
เล่นชนแบบไม่สนเฮียเลยเลย ชนแบบไม่เอาทรงไม่เอาควยเลยเลยไอ้เฮียจะชนอย่างเดียว กะชนคนตาย
ครับนั่นแหละแต่ที่ผมบอกอะเรื่องไฟแรกผมขอโทษเรื่องที่แบบ
ไอ้เฮียแล้วก็ปากตอแหลด้วยไอ้สัตว์
เพราะเราไม่ได้เกลียดกันถึงขนาดที่แบบมาทำกันขนาดนั้นอะ
ครับ
อ่ะประมาณเนี้ยครับแล้วก็
กูอยากให้ดูคลิปเมื่อวานกูชี้หายตอนที่
ตามปกติ
ตรงแลนแดงอ่ะคนดู แม่งชนกูเป็นสิบรอบกูกิ้งเป็นลูกขนุนน่ะไอ้เหี้ยกะเอากูตายเลยมั้ง
แล้วถ้า อ่าผมถามอีกหน่อย สมมุติว่าผมยังเห็นคุณคุณอยู่อย่างเงี้ย คุณตมต่อหน้าอย่างเงี้ย ประมาณอีกก่อนประเทศลีอีกสิบห้าทีอย่างเงี้ย แล้วผมยังเห็นคุณอยู่อ่ะแล้วคุณตมตมเลย
ครับตมก่อนสามสิบนาทีครับ
ประเทศลีนี่เอาไงครับ
คือก่อนอะประเทศลีก็ประมาณสิบห้าทีถึงสามสิบนาทีอย่างเงี้ยผมยังเห็นผมยังขับรถตามดูคุณอยู่แต่ว่าบางทีผมสายตาผมเห็นอย่างเงี้ย แล้วผมยังเห็นคุณอยู่แล้วคุณตมต่อหน้าผมอย่างเงี้ยแล้วผมยังเห็นอยู่อย่างเงี้ยเราจะเอาไงครับ กันไว้ก่อนนะเลยถามไว้ครับ
นี่ตอนในกรณีประเทศลีนะง่ายๆเลยเราคุยกันปุ๊บเราแจ้งสภา ว่าเขาพูดมาอย่างนี้อะไรเรียกสภามารับรู้เลยจบก็จะเข้ามาหรือไม่เข้ามาจบสุดแล้ว ถ้าปากเปล่ากันเองอ่ะมันไม่มีใครเป็นพยานเนี่ยตรงกลางอ่ะ
แต่มันมันพี่ต้องพูดก่อนว่ามันไม่สามารถแจ้งสภาได้บางจังหวะนะพี่
คือ
ใช่ใช่มันแจ้งไม่ได้
ทวิตได้เลยครับเดี๋ยวเราจะแคปไว้ คุณต้องการอะไรคุณพิมพ์ไว้เลยครับไอ้ส่วนเรื่องการติดตามนะตติคือถ้าเกิดสมมุติอ่ะ เดี๋ยวเราบอกว่าโอเคอันนี้เราก็ต้องเข้าใจฝั่ง NAGA นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าสมมติเราบอกว่าเราติดตามเขาอยู่ใช่ไหม
ครับผม
แล้วเขาก็จะถามกลับมาว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ซัดกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยเขาจะรู้ได้ไงว่าคุณติดตามเพราะเขาก็ไม่รู้ตัวว่าใครติดตามอยู่หรือเปล่าถูกต้องไหม
ครับ
เข้าใจกันนิดนึงคือคนละครึ่งทางอะเนาะ ถ้าเกิดว่าเจอตัวก็ซัดเลยน่าจะดีกว่า
ใช่ครับผมอยากให้เจอแล้วซัดเลยอ่ะเพราะว่าพอดีผมก็ไม่ไม่ได้มองว่าคุณตามอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
อ่าสมมติกรณีผมขับรถมาข้างหลังเงี้ยแล้วเขาเก็บรถแล้วเขาก็วิ่งแอบไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ย ทำไงอ่ะ มันจะซัดมันจะซัดไม่ทันอ่ะดิครับ
คือนี่ตอนง่ายๆเลยถ้าเขาเก็บรถอ่ะมึงเข้าไปจี้ดิ พูดนิดเดียวเขา
เข้าไปตะโกนพูด
อืมโอเคได้ครับ
เพราะก็เขาจะเก็บรถจะวิ่ง
แล้วแล้วหลังเข้าประเทศแล้วแล้วหลังประเทศลีจะเข้ามาต่อไหมครับ เรื่องมันเรื่องเนี้ย
เออ
จริงๆเดิมทีหลังประเทศลีมันมีกฎครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว
ใช่เอ่อใช่ครับ
ถ้าถ้าถ้าจะพักเดี๋ยวผมแจ้งดีกว่ากฎมันมีอยู่แล้วครึ่งชั่วโมงยังไงมันก็ถึงเวลาของเราอยู่แล้วครับ
กฎที่
เวลาที่เราตกลงกันอะ ตามกฎประเทศแล้ว
ก็เป็นว่าผมจะดูตามทวิตแล้วกันนะผมจะดูตามทวิตแล้วกันเดี๋ยวผมจะช่วยพวกคุณดูอีกแรงแล้วกันจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหานะ
เองก็อย่างนี้ดิเองก็ลองเอาตัวแทนอ่ะเอาเบอร์เขามาไว้ก็ได้เองจะเข้าจะออกคุยกับเขาอ่ะพี่มองว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดเว้ยถ้าเองอะคุยสื่อสารกับกับฟังให้เขารู้บ้าง
งั้นเอาเป็นผมบอกผ่านสภาแล้วให้สภาบอกไปทาง SMD อีกทีได้ไหมครับน่าน่าจะชัวร์กว่าจะได้ไม่ต้องคุยกันเองด้วยจะได้มีพยานด้วย
ก็พิมพ์ทวิตบอกสภาเลยครับเพราะสภาถ้าเอาเบอร์ไปคนเดียวบางคนก็ไม่อยู่อะ
ผมผมดูผ่านทางทวิตครับ
อ่า
ได้ครับเดี๋ยวถ้า
ทวิต
ถามจากตรงนั้นดีกว่า
ถ้ารีรอบดึกถ้าผมไม่เข้าแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาแล้วผมก็จะบอกว่าพวกผมไม่ได้เข้าแล้วผมจะแจ้งให้ได้ไม่เสียเวลารอ
เพราะมันจะมี cooldown พอดีครับ cooldown พอดีสามสิบนาทีแล้ว
ถ้ามี cooldown อยู่แล้วครับ
อ้าวโอเคครับ
เออพี่พี่ตอนผมต้องบอกก่อนครับพี่ว่ามันจะมี cooldown สำหรับประเทศครับพี่ถ้าประเทศรี
โอเคครับ
สามสิบนาทีคือห้ามห้ามมีห้ามมีอะไรต่อครับพี่
อะไรนะอะไรนะโทนี่ว่าไงนะ
หลังจากที่
มันห้าม
เปิดเมืองมา
มันหลังจากเปิดเมืองมาห้ามมี story ครับพี่
อ๋อโอเคครับ
สามสิบนาที
ตีไปเลย
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึงนะครับ คืออยากจะให้คุยกันตรงนี้เลยคือสมมุติคุณเบรก
นะนะน้ามีอาหาร
ถ้าเกิดสมมุติคุณเบรกกันนะครับผมคุณเบรกเสร็จปุ๊บ แล้วคุณจะตกลงกันว่ายังไงถ้าเกิดสมมติพักเบรกแล้วบางที
กระเป๋า
บางทีอาจตีสองตีสามเข้ามาเสร็จปุ๊บอยากจะเล่นต่ออยากจะ
เหลือชิ้นเดียว
ตัวหลุดเล่นอะไรเงี้ยพวกคุณต้องตกลงกันเพิ่มเติมนะ
ปิ้งมี
ตะกี้มัน
ปิ้งมีข้าวป่ะปิ้งปิ้งมีข้าวป่ะ
เนี่ยครับที่ผมไม่จริงแล้ว จริงๆผมถึงถามไงว่า
มีใครมีข้าวไหมมีใครมีข้าวไหม
ถ้าประเทศมันดีแล้วแล้วผมไม่เข้ามาเนี่ย
ผมเรียกเชฟไปแล้วผมเรียกเชฟ
โอเคครับ
เพราะว่าบางทีแบบดึกๆผมอาจจะเข้ามา ห้าหกคนมาล่าต่ออะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นวิธีการเล่นของผมหรือเปล่าอ่ะนึกออกไหมครับ ผมถึงถามไงว่าถ้าแบบประเทศดีแล้วผมพวกผมไม่พร้อมที่จะเข้ามาเล่นไฟใหญ่อะ ผมไม่ต้องแจ้งก็ได้ใช่ไหมผมจะได้ไม่ต้องแจ้งเพราะว่าเผื่อรอบดึกผมอยากจะเล่นเนี่ยสี่ห้าคนห้าสิบห้าหกคนเข้ามาล่าต่ออย่างเงี้ย
โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะครับประมาณนี้ครับแต่ถ้าแบบเป็นไฟที่แบบว่าเราเล่นกันอยู่ในประเทศแล้วแบบประเทศมันยังไม่ได้รีแล้วแบบ อ่าเพิ่งเข้าเพิ่งนอนคุกมาหรือว่าเพิ่งออกจากตู้อะไรเงี้ยผมจะออกถ้าผมจะพักเดี๋ยวผมจะบอกครับในเคสนี้จะได้ไม่ต้องรอกัน
ออกจากตู้ออกจากตู้ยังไงนะครับ
หมายถึงว่าออกจากตู้แล้วหนีครบแล้วอะครับ
อ๋อโอเคถ้าออกจากตู้ก็
หมายถึงว่าผมออกจากตู้แล้วคุณล่าผมแล้วผมหนีครบแล้วแล้วอย่างเงี้ยก็จะแจ้งคุณว่า
โอเคครับ
หนึ่งสี่หกแปด
จะไม่จะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่งสี่หกแปด
หลบนิดนึงตมออกนี้ไม่เอานะ
รู้ครับอันเนี้ย
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
เอาเป็นว่าจะติดต่อสื่อสารผ่านกลางก็พิมพ์ทวิตนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้อีกฝั่งหนึ่งดูแล้วกันนะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยครับเชิญเลยครับ
ครับ
ครับผม
เอานะ
ไปเทคหน้าเลยทุกคน
เอานะ
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้